สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนมิตรสหายเบิดสุภูสุคนมาพบกับซ่องบ่าวเซ็งบึงทะเลเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวเซ็งบึงทะเลอยู่ที่บ้านนากางเซเมืองพาลานไส้แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง คือบ่าวเซ็งนั้นได้ข่าวมาเนาะมีคนโทรบอกบ่าวเซ็งว่ามีอัน คนตกน้ำเนาะที่ว่าเรา เราใช้การสัญจรด้วยเรือนะพี่น้อง ตกอยู่ในหน้าคืนนี่เนาะหน้าคืนอันบ้านนากางเซนี่พี่น้อง ก่อนบ่าวเซ็งที่พาพี่น้องไปบ่าวเซ็งก็ฝากช่อง YouTube และแฟนเพจบ่าวเซ็งบึงทะเลเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องเข้าไปให้กำลังใจบ่าวเซ็งเข้าไปกดแลกกดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะ กับบ่าวเซ็งสิได้สัมภาษณ์ถามบรรดาเพิ่นอันตึกจะดุงอยู่นี่พี่น้องเพิ่นก็ได้อยู่ได้พี่น้องได้ กับเพิ่นคนนี้คือว่าเพิ่นเห็นเหตุการณ์เนาะเพิ่นเห็นเหตุการณ์โดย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 ตัวเพิ่นเองเนาะ ก็สิเป็นจังใดกับบ่าวเซ็งสิพาพี่น้องเนาะสัมภาษณ์เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสัมภาษณ์เบิ่งว่าเหตุอันเราตกหันประมาณจักโมงประมาณนี้แหละพี่น้องแล้วเราไปไสมาแต่ไสเราคือตกเนาะเราไปจักคนเนาะพี่น้องเนาะ สำบายดีแม่เฒ่า หรือว่าเอ้ยกับบ่จักนอนปิดหลังใจอ่านขอถามหน่อยนึงเนี่ยแม่เฒ่าหน่อยนึง อ่าเออแม่เฒ่าเนาะสำบายดีอันนี้คือแม่เฒ่าที่เห็นเหตุการณ์เนาะพี่น้องเนาะคือว่าเพิ่นเห็นเหตุการณ์บ่อันอันแม่เฒ่าอันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอันป้า
ผู้หญิง
ผู้หญิงบ่แม่เฒ่า
ผู้หญิงผู้สาว
ผู้สาวบ่โอ้อายุประมาณจักปีแม่เฒ่า สิบแปดปีคนในบ้านนี่บ่ โอ้คนในบ้านประมาณจักโมงอะเราเราจะไปไสน่ะ
เราอยู่หน้าเราอยู่หน้าแล้ว เอาใส่ให้มาแล้วกูไปปั่นเข่า
โอ้สิปั่นเขา
ที่ปั่นเข่าดูหน้ากู
โดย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 โอ้พี่น้องป่าดองขึ้นเลยพี่น้อง
โอ้ยอีเป้า
ลงน้อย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 ป่าดองขึ้นแล้วเออเออเออโอ้
อีเป้าอยู่ ไม่ไม่
อัน มาปั้นเข้าบ่แม่เฒ่า
มานั่งอยู่
น้ำปู
อันบ่น้าบ่าวอยู่กับพี่เขาไปปั่นเขาอยู่คุณ
โดยโดยโดยน้ำโอ้พี่น้อง
โอ้นี่นี่ผู้นี้เป็นผู้เห็นคอยมาอยู่บ้านคุณ
โอ้โดยโดย
นี่เอาตัวนี้เอา
อ๋อโดยโดย
ข้อมูลเพื่อนนี่เพื่อนนี่ตึกจะรุ่งอยู่ได้นี่แล้วมัน
โอ
มัน้ละช่อยแด่ช่อยแด่มันสงบไปกว่าเฮือ
โอ้เฮือเฮือนี่เฮือนี่ลงตำหลังพ้นนี่ลงก้อนเนาะ
เออ
โอ้ลงไปนี่แล้วบ่
ลงคนข้างนี่ฮะเด้เฮือกระจอดห้องเรือ
โอ้ โอ้โดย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 
มาเลยมัน แอมที่ชามแล้วมันลองเพลงไปยืนอ้ายไป
โอ้
ยานมันแล้ว
โอ้ลองลองเพลงไปเสย
เอ้า
ไพ่ตำอิดนั่นน่ะ
มันพายกระดิบมาแล้ว
โอ
ว้าว้ เขาบ่เห็น
โอ
คอยบ่เห็น
้ โดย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  อืมโดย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 
ยานมันสิตาย
โอ้ที่ที่ตำอิดลองเพลงไปเนาะ
เอ้า
บัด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  อันตอนร้องเพลงนี่บอกเออลมฮะหรือว่ารอบใหม่
มันลองไปลงบาเดียวนั่นแหละลองลงมาแล้วก็ให้หัตหันก็ลองลงเลยเลยละ
โอ
มัน้พายไปพายมากันนะ
โอ้เคยเล่าเคยสัญจรไปมาอยู่เนาะผ่ายไปไปมาอยู่เนาะไม่เท่าเนาะ
พายไปกับน้ำนอก
โอ้น้ำบ่หลาย
สักยานมันแล้ว
โดยโดยอันนี้ไม่เท่าขอสัมภาษณ์เพิ่มเนี่ย
เฮ้ย
คือว่าปีผ่านมานี่มีคนเสียชีวิตบ่อยู่นี่ปีสองสามปีผ่านมาฮะ
ปาโท มันสี่คน
สี่คนแล้วบ่อยู่นี่
อืม
โอ้พี่น้อง สี่คนแล้วคืนแห่งนี้ได้พี่น้องได้อันนี้เบาเสียงฮะก็รู้จักเบาเสียงบ้านคือกันก็จริงเนาะ
เบิ่งเบิ่ง
แต่ข้อมูลตัวนี้บ่ฮู้เนาะ
เบิ่งพอชีนักเบิ่ง
โดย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 
หนึ่งบักเอิง
โอ
ส้องบักแหน่
โดย
สามลูกอีนี่สี่คนแล้ว
โอ้ สี่สี่สี่ผู้นี้เนาะ
อืม
ผู้หญิงอันผู้ผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่ง บ่
บ่ยิ่งสอง
หญิงสองชายสอง
รุ่นอัดเขื่อนนี่
โอ
มือดับอัดอยู่นี่ละนิดหน่อยอยู่คุณก็ว่างเอิญลง
้ โดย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 
พ่อชอบ
โอ้สี่คนนะได้พี่น้องมึงดูเขื่อนแห่งนี้เขื่อนที่ว่า
สี่คนแล้ว เออ แล้วมันชูน
พากันมาลินส่ง
มันชูนแล้วเขาบ่เชื่อนะบ้านมาคอยนี่ก็เป็นระบบ
โอ้ยศูนย์บ่ศูนย์ศูนย์ทางแน่ไหมเท่า
มันชูนละสีเอา
โอ้ โดยโดยโดย
บ้านนี้มาเห็นเหือไผ่แล้วมันไล่ไปก่อน
เพื่อไพ่นะ
เหือไผ่นะเขาบ่รับกิน้บ่ได้ติด
โอ อันนี้เป็นความเชื่อพี่น้อง
เพื่อนให้เห็ดคือหญ้าชิดเห็ดนะมันเห็ดบ่ได้
โดยโอ้เฮ็ดบ่ได้คือเพิ่นเฮ็ดเนาะ
เห็ดบ่ได้คือ
โดยโดยโดยเออ
แล้วพระลานนี่เขาเห็ดลอยกระทงเด้ปี
โดยโดยโดย
อันนี้เพื่อนให้เห็ดใหญ่มันเขาบ่เห็ดเขาบ่
เขาบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดตามตามตามศูนย์ขึ้นมาเนาะ
บ่เห็ดตามชูนขึ้นมาเขาบ่เชื่อ้
โอ โดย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 
สิเอาผู้สาวผู้บ่าว
โอ้ย
ก็เอาลี
เอาเอาแต่ผู้สาวไปก่อนอยู่นี่ เสร็จคัก ไปว่ามันมาล่ำละ
เออ
โอ้โดยโดยขอบใจขอบใจหลายๆแม่เฒ่า
เออขอบใจสี่คนแล้ว
อันพี่ โอ้สี่คนละพี่น้องคือจังซี่เด้อ
เอาตั้งเพื่อน สี่คนแล้ว
พี่น้องคือจังซี่อันอันคือแม่เฒ่าเพิ่นเว้าหั่นเนาะคำว่าศูนย์นี่บ่าวเสียงสิขยายความแบบซี่เด้อพี่น้องเด้อ คำว่าศูนย์นี่หมายความว่าสิ่งอันลี้ลับหรือว่าสิ่งเหนือธรรมชาตินะนะพี่น้อง
อยู่ผู้เช่าผู้หนึ่งจากผู้เช่าแล้ว
โอ้เดี๋ยวนี้นะยังเป็นบ้าเป็นงวะอยู่โอ้
เอ้า ลูกเบาตายอยู่
โอ้ คือว่าแบบว่า
แล้วมันชูดอยู่ไหนกันเขาบ่ชูอ่ะ
คำว่าศูนย์นี่คือว่าอันพญาครุฑพญานาคเพิ่นนอกขึ้นมาเทมมาเทมนั่นเองพี่น้องเทมคนในบ้านนี่เนาะว่าสิเอาแต่อันอันอันสิเอาคนในบ้านนี่ถ้าบ่เฮ็ดอันเฮือไผ่ไหลไหลแบบเพิ่นเคยพาเฮ็ดแต่เก่านะพี่น้องอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะแล้วบ่เซ็งสิพาพี่น้องเบิ่งอีกเนาะจุดที่ว่าน้ำไหลเพิ่นเว้าหั่นเนาะ น้ำไหลเนาะนี่นี่บ่เซ็งสิพาเบิ่งนี่จุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ จุดนี้เนาะพี่น้อง จุดที่ว่าที่ว่าเฮ้ยเราลงกันเนาะอันอันตามตามคำไม่เท่าให้เนาะ เราสิพายไปหันพี่น้องเห็นบ่ซึ่งมือบ่เสียงซี่ไปเนาะพี่น้องเนาะเราเลยสิเข้าไปหันเราเลยสิมานำมานำญาติพี่น้องเงินน้าบ่าวเราคนละอันสาวอันนั้นนะครับสิไปไปปั้นเข้าอยู่ฝากตรงนั้นเนาะหน้าเราฝากตรงนั้น แต่ว่าการไปมาเรานี่เราสิพายเฮ้อร้องเพลงเสืออยู่ได้พี่น้องมาฮอดนี้เลยฮอดกลางว่างนี่เฮ้อล่มเนาะพี่น้องเนาะเราก็ยังร้องมานี่อยู่ได้พี่น้องร้องลงมาฮอดคืนนี่ได้เรายังยังห้องให้คนที่ว่าตึกจะดุงอยู่นี่ให้ซอยแน่ซอยแน่พี่น้อง อันนี้บ่เสียงเว้าแล้วเว้าอีกเนาะก็เป็นสติเตือนใจกันเนาะพี่น้องเนาะ อันอุบัติเหตุนี่เกิดขึ้นได้พี่น้องบ่ว่าแต่จะอยู่บกหรืออยู่น้ำทางเหือหรือย่างเพราะว่าคนที่ว่าตายมานี่สี่ศพแล้วอยู่นี่พี่น้อง สี่ศพแล้วถือว่าศพผู้ชายเนาะศพแรกๆผู้หญิงอยู่นี่เนาะผู้ชายแล้วลอยน้ำมานี่บ่ได้มีเหือเนาะเมื่อก่อนเนาะบ่มีเหือลอยน้ำมาจุดนี้พี่น้องมาฮอดกลางว่างนี่ก็ตายเนาะอันนี้มันเป็นความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ส่วนที่ว่าอ้ายน้องเนาะพ่อแม่ประชาชนที่จะหาอันสาวผู้ประสบอุบัติเหตุนะพี่น้อง เพิ่นสิลงหาอยู่ลุ่มพุ่นเนาะ แต่จังใดก็บ่เสี่ยงที่พาพี่น้องไปติดตามเบิ่งเนาะไปติดตามเบิ่งว่าอันอันสิพบพ่อสิเห็นบ่และสิใส่อันเวลาปานใดถ้าว่าบ่เสี่ยงซอยได้บ่เสี่ยงก็สิสิให้ความซอยเหลือเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากฝากบอกอีกเตือนๆกันไว้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าถ้าสิใส่รถบ่ใส่เหือบ่การไปกันมาบ่พี่น้อง โดยเฉพาะช่วงนี้ฤดูยามฟ้ายามฝนให้ท่านระวังเป็นพิเศษเลยพี่น้องเนาะอันนี้เบาเสียงว่ามานี่เนาะผ่านช่อง YouTube เบาเสียงหรือผ่านคลิปวิดีโอของเบาเสียงนี่เบาเสียงนี่เป็นห่วงพ่อแม่ประชาชนเนาะ กาบรรดาท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของเบาเสียงก็ฝากบอกอันฝากความห่วงใยถึงกันเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิไปติดตามต่อพี่น้องเบาเสียงสิพาติดตามต่อลงไปทางพูนทางส้นบ้านพุ่นเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะไปพร้อมกับเบาเสียงเนาะ อันนี้พี่น้องเนาะเพิ่น ผู้ใหญ่เพิ่นมาเนาะ อันที่ว่าจุดที่ว่าเห็นคนที่ว่าเริ่มจะจมนะพี่น้องก็จังใดก็บ่เสี่ยงสิพาพี่น้องเนาะติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดตามเบิ่งอันพ่อใหญ่เพิ่นเนาะที่ว่าอันประจำอยู่ในบ้าน นากางเซเมืองพาลานไซเงี้ยพี่น้อง ก็สำบายดีพ่อเฒ่าคือว่าจุดนี้บ่เรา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 จมนะหรือว่าจังได
จ้าจ้าจ้า คือนี่แหละภาคผู้น้ำมาเบื้องนี่
โดยโดยโดย
เออแต่ว่าน้ำนั้นมันสัตว์ทางกลางเลยมันอยู่ผู้ข้างเบื้องบ้านนี้
อืม โดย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  อืมอ่ะแสดงว่าจากจากจุดเริ่มต้นมานี่เราเราเรายังบ่ได้จมเนาะ
ประมาณ ยังบ่ได้จม
โอ้จากคืนจากจากจากหลังคืนมา
บ่จมมาพี่เลยยัง พี่นามาบ้านพี่มันก็เป็นนามาบ้านพี่ควักมาบ่บับ
โอ้โดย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 
ควักมาบ้านพี่
มาฮอนนี้มันก็ว่าเอาแน่เอาแน่มา
แต่ว่าคนนั้นมันบ่มีเหือแล้วมันช้อยบ่ได้
โอ โดยโดยโดยมาเฮานี่ยังยังห้องยังอันนั้นขอความช่วยเหลืออยู่เนาะ
เออยังห้องอยู่ นั่นแหละมันบ่มี
โดยโดยโดย
ระวังมันกับเฮือระว่าว่านี่นะมันคว้านำบ่
เหือ
โดยโดยโดย
ได้
เขาน่ะซี่ให้มันเบิ่งเหือพุ่นมันก็บ่เลี้ยวเบิ่งเหือมาทางหลังพุ่นก็มึงให้ไปเสียเหือให้
โดยโดยโดย โอ้
คนไล่ก่อนเฮืออยู่ตำหลัง
ไปเสียเหือ
โดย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  มันก็
หลังจากมาฮอนนี้แล้วมันจมนี่มาฮอนนี้
เขา โอ
เพียงนี้โลดนี่เพียงผู้ไม่
้
บ่
นี่นี่นี่พี่
กระชาก
นี่พี่พี่
น้องนี่เนาะ
ไปนี่โลดนี่
บ่น้ำหนักพี่
โอ้นี่เนาะนี่นี่บ่เสียงดึงกล้องมาให้เบิ่งพี่น้องนี่เนาะ
อ้อยคนนั้น
อาจจะวิทย์อันนี้นะเบิ่งนี่ถ้าลอยน้ำบ่เวียนคือพุ่นในวิทย์
นี่เนาะโอ้ โดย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 
เรือไปหันมันเวียนขึ้นตามกกเดือขึ้นไปหันบ่
บ่บ่ฮึ
อื
บ่แน่ได
โต๊ะมาข้ามมานี่บอกเขาข้ามมานี่แหละ
ม
ทางผู้เบิ่งนี่เออ
ถ้าผู้นี่ผู้มันก็กระทาทุกทุก
โดยโดย เอา
จะได้มันทำนี่
เราก็เคยพายเรืออยู่เนาะ เคยพายเรืออยู่เนาะ
จังว่าเขาความเขาก็มา
เคยพาอยู่
เคยก็เคย
เนาะขนาดบ่หลายเขา
โอ
พายน้ำมัน
เขาก็เขา
้
หน่อย
มาอยู่
น้ำมันน้อย
นี่น้ำมันเกินเด้
โอ้
เนี่ยพม่าบอกยังไงเป็นมาหัวตูดด้วยเนาะ
อันพี่น้องเพิ่นเพิ่นเคยพายอยู่แต่ว่าแบบ
พายกันน้ำบ่หลายหั่นแหละ
แบบน้ำบ่หลายเนาะน้ำบ่หลายเป็นผู้หญิงเนาะ
ผู้หญิงและผู้สาวแหละ
กำลังน้ำ
ผู้สาวเด้อพี่น้องเอ้ย
อายุสิบเจ็ดปี
สิบเจ็ด สิบแปดปีเนาะ
สิบเจ็ดปีมันเกิดปีสองพันหก
โดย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 อืม เบิ่งเบิ่งลูกพี่น้องฟังฟังเพิ่นเว้าโอ้
เออพอเขามาโอ้ตีไปอยู่ได้มันมาปั๊บมา
แต่ว่าปัจจุบันนี้คาดคะเนว่าบ่มีชีวิตอยู่หรอหรือว่าจังใดเนาะ
ว่า อย่าว่าพุ่นละ อย่าว่าร้อยพุ่นละ
โอ้
บ่มีเนาะบ่เห็นปานนี้
เออชีวิตนี่บ่มีแล้วป่านนี้แหละ
โดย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 
เออ เห็นมีก็เขาเก็บเลยเหือเขาสองสามลำแล้วก็เอา
โอ้ โอ
เห็น้นั่น
โดยโดยโดยแล้วแล้วทางบ้านนี่ได้ได้สมทบกับบ้านลุ่มลงไปอีกบ่ยังบ่
อ่าเขาโทรไปบอก
โอ้สมทบกันแล้วเนาะ
เออสมทบกันแล้ว
โดยโดยโดยโอ้คือ
ว่ามีคนไหลน้ำไปแล้วเบิ่งแน่เด้อ
โดยโดยโดย
อ่าเห็นว่ามันภูมันยังเก็บให้แน่
โดยโดยโดย
ส่งข่าวมาแน่
โดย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 
เออทางพวกเฮาก็แต่งเอ้ยน้องไปนี่สามสี่ห้าลำเรือลงพุ่น
โดยโดย
ขอนแก่นพุ่น
โดยโดยโดย
เออมามันก็บ่เห็น
ลงบ่
เรือเขาก็เก็บอยู่หั่นเรือก็เรือไหลน้ำมัน
โดยโดย โดยโดย อันนี้พี่น้องบ่สิ่งที่พาไปเบิ่งนี่เนาะจากจุดที่หลังเขื่อนมานี่เบาสิ่งอันนี้คาดคะเนไว้เด้อบ่ได้ตายตัวพี่น้องเนาะ จากหลังเขื่อนอันแกงนากลางมานี่เนาะ ก็สิอยู่ประมาณ ห้าหกร้อย เมตรพี่น้องเนาะครึ่งลักนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะแล้วมาฮอดนี่นี่ห้าร้อย ห้าร้อยกว่าเมตรนี่พี่น้องจุดนี้เนาะ เพิ่นว่ายังมีชีวิตอยู่เนาะพ่อใหญ่เนาะ อ่ายังมีชีวิตอยู่ได้พี่น้องหลังจากมาฮอดนี่นะพี่น้องนี่มาฮอดวังเวิร์นเนาะยังมีชีวิตอยู่หลังจากนั้นแล้วเพิ่นสิเริ่มจมอยู่พี่แล้วพี่น้องเริ่มจมไปแล้ว เนาะ แล้วเพิ่นประสานงานกับอันบ้านเนาะบ้านถัดไปคือบ้านนาทรายเนาะบ้านนาทรายเพิ่นว่าถ้าว่าเกิดว่าพบเห็นจังใดก็ให้แจ้งข่าวให้เบาะแสกันแน่เนาะ เป็นเป็นเพศสาวเป็นผู้สาวแหละพี่น้องเนาะกาบุคคลใดท่านใดส่งซ่องคลิปวิดีโอทางด้าน YouTube หรือแฟนเพจของบ่าวเซ็งเนาะก็ฝาก บอกต่อกันในพี่น้องเนาะ บอกต่อจังไดบอกต่อว่าเนาะการไปมาหาสู่กันนี้เส้นใช้เส้นทางบ่ว่าทางรถทางเรือเนาะหรือสร้างเส้นทางทางยางบ่ก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษเลยพี่น้องเนาะพอยามฟ้ายามฝนเนาะพี่น้องเนาะเป็นถ้ามันเกิดขึ้นมาผิดพลาดขึ้นมาก็ถึงแก่ชีวิตของท่านเนาะพี่น้องเนาะที่เบาเซงเว้ามาเนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยของบุคคลใดบุคคลหนึ่งและของบรรดาท่านเนาะพี่น้องเนาะแล้วการเรื่องของแบบซี่พี่น้องถ้าว่าพบเห็นท่านใดอยู่เขตใดก็ตามเนาะบ่ว่าจะเขตเมืองพระลานไส้เขตเมืองชลบุรีก็ตามเนาะพี่น้องเนาะให้เอาใจใส่แน่ที่ว่าอยู่กับแม่น้ำนี่เนาะจะเอาใจใส่แน่ถ้าเกิดว่ามี เห็นศพเห็นแน่แปลก อ๋อโดยโดยโดยเนาะ เห็นศพเห็นหยังลอยข้อมากก็ให้ทานให้เบิ่งเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะโฮมแห้งโฮมใจโฮมมือกันแน่เนาะพี่น้องเนาะ ขอวอนอีกเทื่อนึง อันนี้พี่น้องเนาะ คือว่าทีมงานเพิ่นหาหา หาคนนั่นเอง อันสบายสบายดีนายจังไดอันเห็นอยู่บ่หรือว่าในใดคาดคะเนว่าเห็นอยู่บ่นี่
ดูจักแล้ว
บ่ฮู้เนาะอันอันมีเฮือจักลำนี่อันอันหานี่
หลายลำเติบ
หลายลำเติมเนาะโอ้คือว่าพ่อแม่ประชาชนในบ้านนี่เนาะ
นั่นมันสิบปลายก็ลำ
โอ้สิบกว่าลำพี่น้องนี่จุดจุดที่ว่า
คนคนคน
โอ้ส่งพูดเลยเนาะสงสัยเนาะโอ้พี่น้องพูดเนาะพี่น้องก็ไก่อยู่เลยพี่น้องคนก็สิหลายได้ยินแต่เสียงอ่างๆโดยโดยคือคือตัวนี้เนี่ยไรอันอันพักผ่อนบ่หรือเนี่ยไรอัน
พักผ่อน
พักผ่อนนะพี่น้องโอ้คนก็มามาหาแต่แต่แต่หลังจากเกิดอุบัติเหตุพุ่นเนาะ
เกิดอุบัติเหตุ
โดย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 โอ้ โดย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 อืมนี่พี่น้องเหือ อันอัน
ตกพี่แล้ว
โดย
มันเขาติดกระดูกอยู่ห่าง
โอ้โดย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 โอ้คนนี่ยังจงอกจงอกมานี้เนาะ
เออน้ำมันตีขึ้นนี่
โอ้โดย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  อันอันเกิดหลังจากเกิดอุบัติเหตุนี่ได้ได้พบพ่อหลักฐานอีหยังแน่บ่ แบบว่าเป็นทรงเป็นเสื้อเราบ่ดอกขอโทษอันนี้หรือว่าเป็นเหือเป็นหยังบ่เฮ็ดพ่อบ่บ่เห็นหยังเนาะโดยโดยโดยอืมโดยอ่ะขอบใจหลาย
เฮือกับมันมาขี่ฮะดูแล
ๆอืมเฮือเฮือเราขี่ก็บ่เห็นบ่
เห็น
เห็นเลยเนาะ
ตก
โอ้เอาเอาเอามาเลยเนาะบ่แม่นลำนี้เนาะ
บ่
โอ้โอเคพี่น้องคือว่าเพิ่นสิเห็นแต่เหือเนาะแต่ว่าคนน่ะบ่เห็นเนาะพี่น้อง อืมก็คนที่ว่าเกิดอันผู้สาวที่ว่าไปน่ะสิบ สิบเจ็ด สิบแปดปีเนาะได้เนาะก็สิอันอันนี้บ่าวเสงก็ขอโทษหลายๆเนาะบ่ได้สมมาพระเทพเนาะพี่น้องเนาะก็สิรุ่นราวคราวเดียวประมาณนี้เนาะพี่น้องอันนี้ก็
ประมาณนี้แหละคน
โอ้โดย ประมาณนั้นโอ้ก็งามซ้ำสองสาวนี่แหละพี่น้อง
เออก็ทำนี้แหละ
เนาะ บ่ผู้สาวมามามาติดตามอันเหตุการณ์แบบอันสาวอันตกน้ำบ่พี่น้องบ่บ่สาวบ่โอ้โดยโดยโดยก็มาติดตามมึงแล้วพี่น้องอันนี้คือว่าความเป็นห่วงเป็นใยเนาะเข้ามาโอ้สูงๆเนาะทางนั้นก็สูงคือกันนะความเป็นห่วงเป็นใยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ความเป็นห่วงเป็นใยของหมู่คู่เองก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะก็ถึงว่าสิเกิดเหตุการณ์อย่างใดก็บ่ปะบ่ทิ่มกันเนาะอืมหาก็มาฮอดนี่บ่ผู้สาว
อืมก็มาหก
โอ้อันผู้สาวนี่อยู่อยู่บ้านอยู่บ้านเดียวกันนี่บ่หรือคนละบ้าน
บ้านเดียวกันเสร็จแล้ว
โอ้บ้านเดียวกันไอ้ผู้นี้ก็บ้านเดียวกันบ่
บ้านเดียวกัน
<laughs> บ้านเดียวแม่นโอ้ยผู้สาวนี่ก็ว่ายากอืมสิติดมาติดตามอยู่นี่แหละพี่น้องมาให้กำลังใจหมู่คู่เนาะอันนี้แหละหมู่คู่เพิ่นมิตรสหายเพิ่นแท้หาได้ยากเพิ่นเว้าเนาะพี่น้องเนาะกาโอเคพี่น้องบ่เซ็งก็สิเข้าไปไปทักถามเบิ่งอันอันเฮือนเพิ่นเพิ่นผู้ที่ว่าคือประสบอุบัติเหตุนี่บ่เซ็งก็ถ้าว่าเกิดมีแบบใดบ่เซ็งก็ถ้าว่าบ่เซ็งช่วยเหลือได้เนาะบ่เซ็งก็สิยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเพิ่นเนาะก็สิมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็เอาใจใส่เนาะพี่น้องบ่เซ็งเว้าแล้วเว้าอีกเนาะพี่น้องเนาะก็บรรดาท่านเข้ามาชมคลิปวิดีโอของบ่เซ็งเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากบอกก็ต่อๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะโอเคติดตามต่อพี่น้องอันนี้พี่น้องบ่เซ็งขึ้นมาเหือนเพิ่นว่าพ่อเฒ่าเพิ่นผู้ที่ว่าเกิดอุบัติเหตุเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เซ็งก็สิเข้าไปสัมภาษณ์เบิ่งพ่อเฒ่าเนาะพาพี่น้องไปติดตามเบิ่งพ่อเฒ่าเบิ่งเนาะ
เฮ็ดหยังอยู่หน้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ก็คือพี่น้องบ่เซ็งก็มีน้ำใจคือว่าเป็นกาแฟเนาะที่มาไว้ให้เพิ่นกินในในงานนี่นะพี่น้องเพราะว่าก็ทางหลายท่านเพิ่นก็คาดคะเนว่าสิบ่มีชีวิตอยู่นะพี่น้องเนาะแต่สำหรับบ่เซ็งก็บ่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนาะแล้วก็บรรดาท่านที่เข้าชมคลิปบ่เซ็งก็สิคิดคือกันกับบ่เซ็งเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปติดตามผมกับบ่เซ็งเนาะสบายดีพ่อเฒ่าสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อโดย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 อันนี้พี่อันนี้พี่น้องคือว่าแบบพ่อเฒ่าเพิ่นที่ว่าพ่อเฒ่าของผู้ที่ว่าประสบอุบัติเหตุทางน้ำทางเหือเนาะพี่เองเนาะพี่น้องเนาะก็แสดงความเสียใจเด้อพ่อเฒ่าโดยโดยพี่น้องอันนี้เป็นกาแฟโดยโดยโดยเป็นกาแฟมาอย่างนี้แหละโดยก็คือเป็นจังใดพ่อเฒ่าอันอันหลานจากไปนี่ประประมาณจักโมงเกิดอุบัติเหตุพ่อเฒ่า
อยู่ดีมีแฮง สิบโมง
ประมาณเนาะโดยโดยสิบโมงโอ้แสดงยังเศร้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ซาเอ้ยก็ถึงน้องพอดีสิบโมง
โอ้โดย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 อันสาวนี่ก็คือว่าผู้ประสบอุบัติเหตุเนาะเราอยากอยากออกจากบ้านไปหน้าบ่หรือว่าอยากจะมา
มาแต่พุ่น
บ่มา
แต่หน้า
มาพี่
แต่หน้ามาพี่
โดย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 มา
พอเฒ่านั่นก็ไปเลี้ยงควายนะ
โดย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 อืมโดยโดยพ่อเฒ่าไปเลี้ยงควายเนาะโดยโดยโอ้คือว่าเราเรามาจากแต่หน้าแล้วจะมาพี่โดยมาแล้วพายพายเฮือผู้เดียวบ่พ่อเฒ่า
พายเรือผู้เดียว
โอ้
น้ำลาย
ปกตินี่เราเคยพายอยู่ผู้เดียวนี่
เอาพายแล้วพายน้ำหน่อยนี่
อื
พายน่ะเคยพายน้ำน้อย
เออ
มโดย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 โอ้
วาดพุ่นวาดพี่เห็นแล้ว
มื้อนี้พระเผชิญน้ำลาย
อืมอันนี้แหละประสบกับน้ำลายเนาะโดยโดยโดยโอ้ ก็คือว่าเพิ่นพากันไปหานะก็เพิ่นว่าเห็นอยู่ลงฮอดไตนั่นว่าเนาะ
เออ
หลังจากลงมาพี่เนาะเห็นเห็นเฮือแล้วเพิ่นว่าไปซี่ใด
เออ
เออได้เหือ
โอ
เห็น้
น่ะได้
ได้เฮือได้แล้วเนาะเฮือเฮือนี่เฮือเฮือคนอื่นหรือเฮือในเฮือนเอง
ได้ได้แต่เฮือ เฮือในเฮือนนี่นะ
โอ
เฮือนเฮือน้
โดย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 อืม
เหือไม่แค้น
โอ้ เฮือไม้แค้นคือไม้ตะเคียนทองเนาะพี่น้องคันว่าทางไทยแลนด์
เออแม่นแล้วเออแม่นแล้ว
ทางไทยแลนด์เฮาเอิ้นไม้ตะเคียนทองเนาะ
ผู้
เออมันถูกต้อง
พี่น้องเนาะอันอันภาษาลาวเฮาละเอิ้นไม้แค้นเนาะพี่น้อง
เออแม่
โอ้
แต่มันคู่
อันพอเฒ่าก่อนหน้านี้บ่บ่บ่ได้มีแบบแปลกๆอันแบบใดบ่บ่บ่มีแบบมันแบบใดบ่แบบว่าเป็นเรื่องสังสังหรณ์บ่เป็นแบบใดโดยโดยก่อนสิเกิดเหตุแบบซี้
แต่ก่อนสิเป็นเนาะ ก็สิเกิด
ก่อนสิเกิดเหตุความเศร้าโศกใจแบบซี้พี่น้อง
เออย่านว่ามีความพอความพันนั่นแหละ
เออบ่ได้ต้องความฝันบ่ได้แนวใดบ่พ่อเฒ่า
บ่งาม
บ่
บ่เนาะปกติดีเนาะ
บ่ได้คำพัน
เออ
โอ้ลาวนี่เป็นนักเรียนบ่ เราเขาเราเรียนอยู่บ่
นักเฮียนแต่ก่อน
แต่ก่อนน่ะเรียนเนาะโดย
อืม
อันซุมื้อซุมื้อนี่บ่ได้เรียนแล้วเนาะ
บ่ได้เฮียนได้ใบใบอันนั้นก็มีใบ
โอ้บ่ได้เรียน
เรา
ประกาศ
โอ
เราจบบ่ห่า
้โอ้จบจบอันประถมสมบูรณ์พี่น้องเนาะ
จนสมบูรณ์ได้ใบ
จบอันปห้า
ออกได้จะปีเลย
ประกาศ
โอ้โดยโดยโอ้เนาะ อืมก็แบบนี้เนาะพอเฒ่าคือว่าค่อยมาถ่ายทำถ่ายคลิปวิดีโอนี่ลงช่อง YouTube หรือแฟนเพจของบ่าวเสงบึงทะเลเนาะพ่อเฒ่าเนาะ อันนี้ก็คือว่าค่อยมาขออนุญาตพ่อเฒ่าเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เจ้า
ถ้าเกิดว่ามีจังใดเนาะถ้าว่าซ่องหรือว่าขาน้อยเองนี่ค่อยเองนี่เนาะอันบ่เลือว่าเขาแห้งนะก็ ค่อยพอซอยได้ค่อยก็ซอยเนาะค่อยยินดีซอยเต็มที่เด้อพ่อเฒ่าเด้อ
เจ้า เจ้า เจ้า
ก็อิงตามเหือแห้งของค่อยเนาะเนาะโดยโดยก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆ
เออ อยู่ดีมีแห้ง
โดยโดยโดย
ลูกก็ดี
โดยโดยโดยอ่าขอความเสียใจอีกทีนึงเนาะ โดยก็พี่น้องกับแบบคือบ่เสียงเว้าเนาะคือว่า อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกยามทุกเวลาทุกสถานที่พี่น้องเนาะ กาพอเสียงเขาฝากหลายๆท่านเนาะที่ว่าเข้ามาชมซ่องชมคลิปวิดีโอของบ่เสียงเนาะก็ฝากเป็นคติเตือนใจกันเนาะ โดยเฉพาะเรื่องนี้แหละพี่น้องการสัญจรนี่พี่น้องคือว่าเสียงเว้าในเบื้องต้นเบื้องคลิปเนาะบ่ว่าจะการสัญจรหรือว่าทางบกทางน้ำบ่ทางเรือบ่เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าการสัญจรไปมาจังใดก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะให้ระมัดระวังเป็นพิเศษเนาะโดยเฉพาะยามนี้ยามฟ้ายามฝนเนาะ ก็ถ้าว่ามันเกิดมันเกิดความผิดพลาดขึ้นมาแล้วมันก็คือแบบซี่แหละความเศร้าโศกใจขึ้นมาถึงแก่ชีวิตบางคนก็เจ็บเป็นเอ็นอุ่นมันก็การเป็นการเสียเวลาเวลาเฮาเนาะพี่น้องเนาะก็ถามว่าผู้ท่านใดบุคคลใดก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้นดอกพี่น้องแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นได้อุบัติเหตุเนาะเกิดขึ้นได้ทุกคนเลยทุกยามทุกเวลาเนาะ ก็มาฮอนี้บ่เสียงสิขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้เนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณขอบอกขอบใจหลายๆบรรดาท่านที่ว่าเข้ามาชมคลิปวิดีโอของบ่เสียงเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากเข้าไปให้กำลังใจบ่เสียงแน่เนาะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกดกระดิ่งให้บ่เสียงเนาะเพื่อบ่เสียงนี้ทำคลิปวิดีโอทำซ้อมต่อไปเนาะพี่น้องเนาะกับบรรดาท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของบ่เสียงนี้ก็ขอให้ ตลอดตอดไฟเนาะพี่น้องเนาะกาภาคความช่วยเหลือกันแน่เนาะพี่น้องเนาะซอยแซ่คลิปแซ่วิดีโอต่อไปแน่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ท่านใดมีจิตใจแบบใดก็ก็ก็มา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 ให้กำลังใจอยู่เฮือนเพิ่นนี่เนาะบ้านนากลางเซเมืองพระลานไส้แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะก็มาได้เนาะมาให้กำลังใจกันแน่มาอบอุ่นกันได้กันเนาะพี่น้องเนาะบ่ถึงขั้นว่าสิมีหยังก็แล้วแต่เนาะมีน้ำจิตน้ำใจมา เอื้อหนุนจุนเจือกันก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ กาขอขอบคุณขอบคุณหลายๆกาสบายดีสบายดีพี่น้อง